อกลักษณ์ของคนบ้านหมี่ให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบ ที่ได้เวลาอันเป็นฤกษ์แล้ว กระผมในนามของอำเภอบ้านหมี่
ทานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีท่านบรรเทียนสิงสาท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือบ้านหมี่ในครั้งนี้ การจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะมีการแต่งลูกโลกนะครับเดี๋ยว หนึ่ง
พร้อมกันนะคะขออนุญาตถ่ายเป็นเป็นชุดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเสร็จปุ๊บก็จะเป็นของท่าน
และครอบครัวจังหวัดลพบุรี และคุณมานีกา
แม่บ้านมหาดไทยจากกลุ่มแสงจันทร์ผ้ามัดหมี่นะครับ
รวมไปถึงตะกร้าหวายซึ่งนางแบบของเราถือสวยๆมาจากกลุ่มจักสาน นางสาวอุไรวรรณศรีวิไล เป็นตัวแทนจากแสง
เห็นแวบๆปีนี้ไม่ขึ้นเลยครับพี่เกด ครับก็เป็น
ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนมานะครับ
ถือว่าเป็นการ
ขอเชิญคุณณพัชชนสัญญาครับลักษณ์ของอำเภอบ้านหมี่ครับโดยใส่ลายของพระราชทานผสมผสานเพื่อให้เกิดความสวยงามจากสตรีอาสา
แสดงแบบกิตติมศักดิ์ท่านสุดท้ายของวันนี้ปรบมือให้กับท่านณภัทรเอ็มอ่อนนายอำเภอบ้านหมี่ใส่เป็นชุดราตรีผ้าทอมัดหมี่สี่ตะกอลายดาวกระจ่างฟ้าจากกลุ่มทอผ้าอำเภอบ้านหมี่และออกแบบตัดเย็บโดยห้องเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆในอำเภอบ้านหมี่ของเราทั้ง ยี่สิบเอ็ด ตำบลนะคะ
มอบดอกไม้ได้เลยครับ
มอบดอกไม้ได้เลยค่ะ
เชิญมอบได้เลย เรียนเชิญเลยครับตอนนี้สามารถมามอบดอกไม้ให้กับผู้แสดงแบบได้เลยนะครับ
ดอกไม้ดอกละหนึ่งร้อยบาทมีจำหน่ายนะคะ อ้าวให้ใครคะให้ใครคะ
หาใครไม่เจอ
หาใครไม่เจอนะคะ
ให้พิธีกรได้นะครับ
ให้พิธีกรได้ ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมแสดงแบบในตรีมผ้าไทยใส่ให้สนุกพัตรา
การสถานกาชาดโดยกิ่งกาชาดอำเภอบ้านหมี่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รอสักครู่หนึ่งจ้ารางวัลเล็กเรามาแล้วใช่ไหมจ้ารางวัลเล็กเรา ส่ง บาทเท่านั้นนะจ๊ะใบละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ของรางวัลจากงาน ของรางวัลยังมีอยู่ ของรางวัลยังมีอยู่ รางวัลพิเศษอีกแล้วพี่เอ้ย เอาละเว้ย
ใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวัน
คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอบ้านหมี่รวมทั้งท่านนายอำเภอนะครับรวมทั้งผู้ส่วนราชการ ของอำเภอบ้านหมี่
ใช่ใช่ใช่พ่อแม่ผม